หน่อยค่ะเมื่อคืนใครที่ไม่ได้เล่นน้ำนี่หรือว่าเล่นแหละแต่จังหวะว่างก็ไถฟีดได้อยู่
เออจริง
ต้องเจอจังหวะการเปิดใจครั้งแรกของโตโน่บนเวทีงานสงกรานต์ที่สุโขทัยแน่นอนค่ะไปย้อนดูวินาทีบีบหัวใจที่คนดูลุ้นเหลือเกินคำต่อไปเฮียเขาจะพูดอะไรนะโอ๊ยพูดเลยค่ะ
ค่ะ เว้น ก็เว้นหลายวิอ่ะ
พูดเลยค่ะ เอาไปดูค่ะโอ้ยลุ้นนะ
ขอเสียงคนที่ เคยเจอกับความรักที่ดีๆแต่เราที่มันเลวขอเสียงคนที่เคยทำผิดพลาดในชีวิตหน่อยได้ไหม เพลงนี้ขอมอบให้กับทุกคนนะครับที่ เคยทำให้คนที่เรารักเสียใจ
บอกอย่างนี้คุณผู้ชมถ้าฟังจนจบเนี่ยค่อนข้างยาวเพราะว่าพี่โตโน่เนี่ยเขามีจังหวะการเว้นวรรคหายใจการเว้นจังหวะคำการเว้นแบบ
คุณสรุปมาให้ฟังยัง
สรุปแล้วตามนั้นเลย
เอาเหรอ
คุณผู้ชมค่ะแต่ละคำเป็นไงเจ็บจี๊ดหัวใจเหลือเกิน
มันเท่าไหร่
checklist นะที่พี่โตโน่และวง The Dust เขาเลือกมาเมื่อคืนนี้เพลงอ่ะเขาก็เลือกมาให้มันเข้าอารมณ์เพลงใช่ไหม
แต่เราที่มันเลว
บาดลึกเข้าไปอีกนอกจากคำพูดที่มันจี๊ดสวงกันแล้วนะคะเขาเลือกเพลงไม่รักดี
อันนี้หมายถึงใครคุณว่าฉันหรือเปล่าเนี่ย
คนคนนี้
เฮ้ยว่าฉันอีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่คุณ
อ๋อเพ
เพลงที่เขาร้องเมื่อวานเนี่ยเพลงนี้เพลงใครนะเพลงพี่อุใช่ไหมสมัยก่อน
ลงพี่โอ
สมัยนี้ก็ต้องเป็นเปเปอร์แจม
ใคร พอ
ก็บอกว่าได้โปรดเดินไปจากฉั
นี่มันต้องจังหวะนี้
นไปยัง ไปยัง
เออไม่ไปไหนหรอก
นี่แหละเขาบอกคนคนนี้ไม่รักดี หลายเสียงในคอมเมนต์บอกว่าโอ้โหพี่โน่เหมือนเลือก list เพลงที่มันกลั่นมาจากความรู้สึกนักร้องนำโดยเฉพาะเลยหรือเปล่าและระหว่างที่ร้องเพลงค่ะโตโน่บอกเลยว่าตอนแรกเนี่ยนึกนะด้วยกระแสข่าวอ่ะคงไม่มีคนมาดูเขาละมั้งแต่สุดท้ายก็ยังเห็นกำลังใจมากันหน้าเวทีเยอะอยู่เหมือนกันค่ะหลังจากเสร็จงานโตโน่ก็เปิดใจกับนักข่าวไทยรัฐสั้นๆนะคะขอบคุณพี่น้องชาวสุโขทัยที่มาให้กำลังใจแล้วก็ขอโทษด้วยที่ทำให้มีเรื่องแย่ๆที่เกิดขึ้นค่ะ
ผมชื่นใจนะขอบคุณทุกคนมากแล้วก็ มีความสุขมากครับมีความสุขมากขอบคุณทุกคนมากนะครับ
และกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่ะครับ
โอ้ผมชื่นใจนะขอบคุณทุกคนมากแล้วก็ ขอโทษด้วยนะที่ทำให้มันมีเรื่องแย่ๆเกิดขึ้นนะครับขอโทษทุกคนด้วยครับ
แล้วแกก็พูดแค่นี้แล้วแกรีบไปเลย
ค่ะ แกแบบเวลาไม่พอไงแกต้องไปขึ้นโชว์ต่อ
เพราะว่าพูดบนเวทีเยอะแล้ว
เฮ้ยเชอรี
<laughs> จังห่วะมันยาว
อ๋อแต่ก็คือเราเชื่อว่าเป็นความในใจนั่นแหละนะของพี่โตโน่ที่เขาสามารถพูดออกมาได้แค่นั้นจริงๆคุณผู้ชม
ค่ะ
นะอ่ะพี่โตโน่ผ่านไปแล้วมาดูน้องณิชากันบ้างดีกว่าบันเทิงไทยรัฐเราก็ย้อนเก่งซะด้วย
ค่ะ
พาไปดูคำพูดคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าณิชาเนี่ยนะเขาเคยพูดถึงประเด็นว่าถ้าความรักเนี่ยนะมีชู้เข้ามาเกี่ยวข้องมีมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องณิชาเขาจะแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงอ้าวคุณผู้ชมค่ะไปย้อนดูช่วงเวลานั้นกัน
ไว้
แค่รู้สึกว่าไม่โอเคหรอกแบบไม่มีใครโอเคหรอกอะไรเงี้ยแล้วน่าจะวิธีเดียวกันกับมีนก็คือคุยก่อนแล้วก็ดูเลเวลว่าณตอนนั้นมันคือเลเวลไหนอะ
เลเวลไหนที่ร้อยละร้อยยังไงก็ตัด
สิ่งนี้คืออะไรอะไรเงี้ย ทักแชทคุยแล้วก็นัดเจอกันกินข้าวอะไรเงี้ยคือใช้ชีวิตอันนั้นเกินไปหนึ่งรู้สึกว่าแบบไม่ให้เกียรติเราด้วยอะไรเงี้ย
คุณผู้ชมอันเนี้ยสัมภาษณ์เมื่อ7 เดือนที่แล้วนะ
ก็ไม่นานเท่าไหร่นะ
ก็ไม่นานเท่าไหร่คุณผู้ชมค่ะก็นั่นแหละเป็นความรู้สึกเป็นความคิดเห็นเกี่ยวกับน้องณิชาที่ถ้าความรักของเธอเนี่ยมีชู้เข้ามาเกี่ยวข้องย้ำคุณผู้ชมอีกครั้งว่านี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของรายการเกมจับชู้ของก้อยนัตตี้ดรีม
อืม
ที่บังเอิญ
ค่ะ
คำตอบเนี่ยมันช่างมาทันสถานการณ์ในช่วงนี้แบบพอดิบพอดีเชอรี่
อืม
ตามคำตอบที่ณิชาบอกเลยนะคะถ้าถึงขั้นคุยแชทเนี่ยนัดเจอกันถ้าเจอขนาดนั้นความสัมพันธ์อาจจะมีปัญหา
อืม
แล้วพูดคุยแล้วมันก็แหมมันไม่ลงล็อกจริงๆอ่ะก็อาจจะจบความสัมพันธ์ได้สูงมีโอกาสแบบนั้นสูงซึ่งเราก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะว่าคำตอบจากณิชาต้องเจอในชีวิตจริงนะปัจจุบันนี้นะจะเป็นไปในทิศทางไหนเราในฐานะคนที่ติดตามข่าวค่ะคือเชอรี่คุณผู้ชม
ค่ะ
เสพข่าวอย่างมีวิจารณญาณนะคะคอมเมนต์อย่างมีสติด้วยบางคนดิฉันเห็นคอมเมนต์เฮ้ยไปว่าเขารุนแรงใช้คำมันเกินไป
อืม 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 ค่ะ
อย่าลืมนะว่าเรื่องราวเหตุการณ์คนที่รู้ดีที่สุดก็คือเขาทั้งสองคนคุณผู้ชม
อืม ถูกต้องค่ะ
คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวไปต่อกันอีกนิดนึงกันดีกว่านะคะอีกหนึ่งสัมภาษณ์ที่น่าสนใจคือช่วงที่ณิชาให้สัมภาษณ์กับรายการไทยรัฐทอล์ก
อืม ค่ะ
เดือนมีนาคมปี 2023 ประมาณ2 ปีละ
อืม
คำถามของพี่เรโดพิธีกรของเราก็ถามณิชาเกี่ยวกับเรื่องแต่งงานนี่แหละ
อืม
ยาวไปจนถึงความเสมอต้นเสมอปลายถามว่าในมุมมองของณิชาเนี่ยมองว่าเรื่องนี้เป็นปัจจัยหลักในการคบกันหรือไม่
อืม
ณิชาบอกว่าจริงๆแล้วณิชาเรื่องแต่งงานเนี่ยไม่ยึดติดนะ
อืม
คนเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงได้ทุกวันยกตัวอย่างง่ายๆทั้งตัวณิชาและตัวโตโน่เองเนี่ยเมื่อก้าวเท้าออกจากบ้านเราก็เปลี่ยนไปแล้วเพราะเรามีชุดความคิดอื่นๆเข้ามาเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรเสมอต้นเสมอปลายไปได้ตลอดไปฟังเสียงสัมภาษณ์ค่ะ
มองว่า ทุกๆคนนะคะเปลี่ยนแปลงได้ทุกๆวัน
ใช่
หนูไม่ได้ยึดติดว่าใครต้องเป็นเหมือนเดิม
ค่ะ
เสมอไป
อืม
มันเป็นไปไม่ได้ค่ะมันแบบ
อืม
มันคือณวินาทีนั้นเรายังเข้ากันอยู่ไหมเรายังโอเคกับนิสัยของกันอยู่หรือเปล่าเรายัง มันยังพอดีอยู่ไหม
ค่ะ
คือมันพูดไม่ได้ว่าเธอจะต้องเหมือนเดิมตลอดไป
อืมจริง
มันเป็นไปไม่ได้วันอื่นมันอาจจะมีปัจจัยอื่นที่ทำให้เขาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยคือ
ใช่ ค่ะ
เพราะหนูรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรที่ จะ เหมือนเดิมได้เสมอ
เนี่ยแหละ
มันก็จริงอย่างที่น้องบอกแหละมันก็เหมือนสัจธรรมชีวิตอะคุณผู้ชมค่ะทุกอย่างไม่มีอะไรแน่นอนจริงๆเลยเรื่องนี้
ค่ะ ถ้าเจอเหตุการณ์นี้เข้ามาสติแล้วก็ตั้งรับมันให้ดีก็แล้วกันเป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ค่ะ